หายใจออกแล้วค่อยๆเอนลำตัวลงไปนอน แขนคอบ่าไหล่ก็จะรู้สึกเวลาที่เราต้องการให้เขายืดเนี่ยบางคนทำ downward facing dog เนี่ยนะคะสามารถที่จะ จากตรงนี้ค่อยๆเท่าที่ได้ค่ะ ให้รู้สึกสบายนี้พักให้เขาหายใจเข้าหายใจออกสักครู่หนึ่งก่อนก็ได้จะได้อย่าลืม reverse กลับนะคะยกหัวไหล่ขึ้น ยกแขนซ้ายขึ้นนะหายใจเข้ายืดตัวหายแขนขึ้น หายใจออกเอนลำตัวค่ะ ผ่อนคลายหายใจเข้า เนี่ยค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงถึงช่วงบริเวณคอบ่าและไหล่นะคะผ่อนคลายสังเกตเท้า หายใจออกกช้าๆออกแรงที่จมูกเท้าสุดลมหายใจหรือสามารถที่จะให้ท่านยกแขนขวาแล้วตบ วางมือสองข้างไว้ที่เก้าอี้ ยืนทางด้านข้างของบล็อกไม่เป็นไร <laughs> มี อะไรที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะเวลานะคะเนี่ยจากท่าที่ยืนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอาจารย์ปูกว้างใหญ่ได้เลยค่ะ อ่าโอเค อ่า ดึงกลางศีรษะกลับมาตรงกลาง ด้านนอกของแมทนะคะจำได้เนาะเรานั่งพับเพียบนะคะออกหายใจเข้า ออกแล้วพับลำตัวลงไป